จริงๆเลยครับ
เดี๋ยวอารัมภบทก่อน ช่วงต่อไป ครูนิวจะรำ จะมาเล่าเรื่องอะไร เชิญรับฟังได้ครับ
อันนี้
<laughs> เชิญครับผม
ครับ ก่อนอื่นก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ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 
ครับผมครูนิวแล้วกันเรียกชื่อเล่นแล้วกันเนาะ
เป็นครูจริงๆเลยหรือเปล่า
อ๋อคุณสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับผม
ดูหน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ
ะ
เป็นครูจริงๆหรือว่า
อุ้ย
จริงๆครับจริง
ครับสอนวิชาอะไรครับ
ๆศิลปะครับ
อ๋อนักเรียนรู้ไหมครับวันนี้มาเล่าเรื่องผีนักเรียนรู้ไหม
ไม่รู้ครับไม่รู้เซอร์ไพรส์หน่อยครับ
ครับเดี๋ยวผมจะไปบอกให้นะครับ
ครับเริ่มก่อนเลยเนาะ
ครับผม
ตอนสมัยวัยรุ่นแล้วกันเราผมก็เป็นพวกชอบเที่ยวอะเนาะ
สำเนียงนี้เป็นคนสุพรรณหรือเปล่าครับผม
อุ้ย
ติดกับสุพรรณครับติดกับสุพรรณ
คนใต้ อ๋อคนใต้
สุมื่นใช่ไหมครับติดกับสุพรรณก็สุมื่น
ครับ <laughs> สิงห์บุรีครับสิงห์บุรี
อ๋อคนเมืองสิงห์
อ๋อ
ครับ ก็ตอนวัยรุ่นนะครับก็ไปนั่งเล่นอยู่บ้านเพื่อนเพื่อนทำงานอยู่มูลนิธิ
ครับ
แห่งหนึ่ง
อ๋อ
ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน
ได้ได้ได้
เนาะก็วัยรุ่นนะเนาะนั่งเล่นกันจนยันเช้าก็มีกินบ้างอะไรบ้าง ก็วันนั้นมีเหตุ
เดี๋ยว
ไอ้ผม
เมื่อกี้ที่ไม่เอ่ยชื่อเพราะว่าลืมใช่ไหมครับ
ไม่ได้เป็นมูลนิธินะ อะไรนะครับ
ลืมชื่อไม่เอ่ยชื่อเพราะว่าลืมใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ลืมไม่ลืมแต่เอ่ยไม่ได้เพราะมันอยู่ในจังหวัดเนี่ยครับ
อ๋อไม่ลืม อ๋อแล้วบอกเมื่อกี้บอกว่าวันนั้นนะวันไหนครับวันไหน
ดี ตอนวัยรุ่นตอนวัยรุ่น
อ๋อตอนวัยรุ่นนะครับ
ครับก็นั่งกันจนยันเช้าอะครับประมาณตี 5จะ6 โมงแล้วฟ้ามันไอ้นี่แล้วอะ
อืม
มันสว่างแล้วอะครับก็มีรถมูลนิธิเนี่ยมาอย่างเร็วเลย
อืม
มาถึงก็บอก เฮ้ยสองคนน่ะโดดขึ้นรถเลยไอเราก็ไม่รู้อะไรก็โดดขึ้นรถไปกับเขาด้วย
อืม
แต่เพื่อนผมมารู้เพราะเพื่อนผมมันทำงานในมูลนิธิไง ก็นั่งแล้วเขา
อืมเดี๋ยวครูนิวไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิอะไรใช่ไหม
ไม่ได้เป็นอะไรก็เขาเลย
อ๋อแล้ว
ไป
ไปแจม
เจเจครับใส่กางเกงเจเจตัวเดียว
เขาเรียกว่าไปแจมไปแจม
อ๋อ
ครับเพื่อนก็บอกเฮ้ยมึงขึ้นดิอ้าวขึ้นก็ขึ้นไป
อืม อืม
เพื่อนเพื่อนนั่งหน้ารถ
ครับ
ส่วนผมนั่งหลังกระบะมันเป็นรถกระบะแบบมีแคปข้างหลังอะครับ
ครับ
โอ้โหขับไวมากผ่าทุกไฟแดงเลยคนขับ
อืม
เท่
ผ่าทุกไฟแดงแล้วก็เปิดสัญญาณไปอ่ะสัญญาณไฟเลนใช่ไหมเปิดสัญญาณไฟเลนไป
วีวูวีวูวีวูใช่ไหมครับผม
ก็ไปนอกอำเภอ อ่าใช่เลยเสียงอย่างนี้เลยโอ้ขี่ไวมากเหยียบมิดเลยอะควันดำปีเลย
ก็ขับฝ่าทุกไฟแดงนี่เป็นกระบะนี่ก็คือเตรียมตัวที่จะกระบุบ
ใช่ ก็ไปต่างอำเภอนะครับรู้สึกว่าไกลเพราะผมนั่งเล่นกับเพื่อนนี่อำเภอเมือง
อืม อืม
ไปที่อำเภอ บางระจันเอออำเภอบางระจัน
อุ้ย
อื
อำเภอบางระจันก็อยู่นอกอำเภอไปถึงก็มีคนเนี่ยมุงกันเต็มเลย
ม
ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามุงอะไร
อำเภอบางระจันนี่จังหวัดจันทบุรีป่ะครับ
จังหวัดสิงห์ครับ
เอาอยู่ที่สิงห์บุรีนะโอ้บางระจันนี่อยู่สิงห์บุรีนะ
จังหวัดสิงห์ ใช่ใช่อำเภอบางระจัน
ที่สงคราม
มีเหตุอยู่
ไปอยุธยาหมู่บ้านบางระจันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ที่นี่เลยครับหมู่บ้านบางระจันเลยครับ
โอ้สิงห์บุรีนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับคุณโชคครับ
นะต่อนะ
สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ
ครับก็ไปถึงหน้าวัดขอไม่เอ่ยชื่อวัด
ครับ
เนาะเดี๋ยวเขาจะเสียหายเอาเนาะ
ครับ
ก็ไปถึงหน้าวัดคนมุงกันเต็มเลยว่า
อืม
มีก็เห็นแล้วล่ะมีศพอ่ะ หน้าคว่ำอยู่ในน้ำ
อืม อื
เออตัวแกสูงใหญ่เลย
ม โอ้
ตัวแกสูงใหญ่เลย
ครับ
และอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเป็น
โชคนี่เอฟเฟกต์เลยแหละ
ก็พอไปถึงเขาก็บอกเฮ้ยเอ็งสองคนอ่ะ ลงไป ลงไปในน้ำหน่อยไปเอาศพขึ้นไปหน่อย
อืม อืม อืม
ไอ้เพื่อนผมมันก็ทะเลนนะเนาะ ไอ้สมาคมเนี้ยเขาแบบเขาถือว่าห้ามพูดว่าหนักกับเหม็นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับ เดี๋ยวถามหน่อย เขานอนคว่ำหน้าหรือนอนหงายครับ
คว่ำหน้าไว้
เป็นผู้ชายเหรอครับ
คว่ำหน้า ผู้ชายสูงใหญ่
ปกติที่ผมรู้มาจากคนที่เขาเล่ามาเรื่องเก็บศพเขาบอกว่า
แล้วก็
ผู้ชายจะหงายครับผู้หญิงจะคว่ำครับทำไมอันนี้มันสวนทางทฤษฎีครับผม
ส่วนทางทฤษฎีใช่ไหมครับก็ไปถึงเขาก็บอกไอ้หนูลงเลย
ครับ
ก็ลงไปเอาศพขึ้นมาไอ้ผมก็กลัว
อืม
แต่เพื่อนก็บอกเฮ้ยลงไปเป็นเพื่อนหน่อยไม่มีใครแล้วเนี่ยมีแค่สองคนเพราะผมใส่เจเจไงลงได้เลย ก็ลงเพื่อนมันนั้นพูดโอ้โหเฮ้ยศพหนักว่ะ
อืม
พอพูดแค่นั้นแหละยกไม่ขึ้น
อืม
ยกไม่ขึ้น แล้วก็คนที่ขับรถมาเขาก็บอกว่าพูดไม่ได้ห้ามพูดว่าอะไรหนักกับเหม็นอะไรเนี่ย
อืม อ
ผมได้ยินประมาณเนี้ย
ืม
แต่ผมไม่รู้นะว่าเขาถือกันหรือเปล่า แล้วเขาก็ขอเข้ามากัน
ครับ
ขอเข้ามาถึงเอาศพขึ้นมา บอกเอาศพขึ้นมาก็มี อะไรเขาเรียกว่าพยาบาลเนาะพยาบาลมา ชันสูตรศพว่าเป็นศพโดนฆาตกรรม
อืม
พูดได้ไหมเนี่ยคตกแล้วกันเนาะ
ได้ได้ พูดได้
คตกก็ ที่หัวตอนแรกอยู่ในน้ำอ่ะ
อืม
ไม่มีเลือดเลย พยาบาลคนนั้นน่ะเขาก็เอามืออะล้วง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 ไปที่หัวแล้วพักเลือดก็ไหลออกมาไหลออกมาเยอะมาก
อืม
ก็เหมือนโดนทุบอ่ะ โดนทุบที่ศีรษะ
ครับ
เนาะ ก็ต่อมาก็ชันสูตรศพเสร็จแล้วก็ให้หา เพราะมันมีรอยทางเข้าของวัดน่ะมันจะมี เหมือนเขาปลูกข้าวไว้นะ ปลูกข้าวไว้อีกฝั่งหนึ่งอะมันเป็นรอยเป็นเข้าไปอะครับ
อืม
เป็นรอยพอเอาออกมาก็พอเดินเข้าไปก็เจอรถมอเตอร์ไซค์เข้า คนที่เสียชีวิตเนี่ยครับ
อืม ครับ
ก็เอารถเขาออกมาแล้วก็ ยังไม่พอญาติบอกให้ลงไปเอา คนรู้จักแล้วกันคนรู้จักเขาอะบอกให้ลงไปเอาพวกของมีของเขาบ้างเปล่าให้จะให้ผมลงไปหารองเท้า
อืม
อืม ผมก็ไม่ได้ไปหาเพราะเราได้ศพมาแล้วใช่ไหม
อืม
พอเอาศพมาแล้วตำรวจก็ถ่ายรูปเสร็จก็เอาศพไปโรงพักไปรอญาติ ผมออกมา6 โมงใช่ไหม ออกมาตอน6 โมงเนี่ยรอญาติกว่าจะมาญาติมา3 โมงอ่ะ พี่คิดดู
อือหือ
โหและ
หก หกโมงนี่ 6 โมงเช้าหรือ 6 โมงเย็นครับ
เลือด นะเลือดศพ 6 โมงเช้า
กว่าจะมา 3 โมง
6 โมงเช้า
บ่าย3 โมง
3 โมงกว่าญาติจะมาก่อนญาติจะมาศพเนี่ยต้องเขาเรียกว่าปั๊มลายนิ้วมือ
อืม
ปั๊มลายนิ้วมือแล้วศพจมน้ำมามือจะงอ
อืม
มืองออะมือมันทำขนมจีบอะพี่นึกภาพทำเป็นขนมจีบเลย เออผมปั๊มกันไม่ได้ผมปั๊มนิ้วมือไม่ได้ มันจะมีกระดานดำไว้ปั๊มแตะนิ้วไปที่กระดาษชันสูตรศพใช่ไหมล่ะเขาต้องปั๊มทั้ง10 นิ้ว ไอ้เพื่อนผมพี่รู้ไหมทำยังไง
ตัดมือแน่เลย
หักเลยเห็นกระตาเลยหักไปข้างหลังอะอ่อนเลยนิ้วอ่อนเลยคือเห็นกระตาเลย หักทุกนิ้วเพื่อที่จะปั๊ม
อืม
ปั๊มนิ้วมือศพใส่กระดาษชันสูตร ก็ปั๊มเสร็จเรียบร้อยก็ นอนเพราะง่วงนอนเพื่อนก็บอกนอนได้ผมก็เชื่อเพื่อนว่าเพื่อนมันอยู่มูลนิธิไง ศพนอนหันไปทางเพื่อนผมกับผมนอนซ้ายขวาก็ศพ เข้าใจไหมศพอยู่กลางผมก็เพื่อนนอนซ้ายขวาแต่ไม่ได้หันไปเดี๋ยวก็ศพ
ท้ายรถใช่ไหม
ท้ายรถ ใช่นอนกันเอาแรงแล้วพักเพื่อนมันนึกพิเรน
อืม
ศพเนี่ยคือมันห่อผ้าใช่ไหม
อืม
ห่อผ้าแล้วศพเนี่ยเสื้อผ้าไม่ได้ใส่แล้ว
อ๋อ
มันก็เรียกผมเฮ้ย มีอะไรให้มึงดู มันก็ เอามือเนี่ยไปจับอวัยวะเพศศพ
อืม
จริง
อืม
ทำอย่างนั้นเนี่ยแบบที่ผู้ชายทำแล้วมันก็หัวเราะไปแต่ผมไม่ได้ทำผมบอกเดี๋ยวมึงเจอดีหรอก แล้วสักพัก ก็เลิกเล่น ญาติ ก็มาญาติก็มาก็ร้องห่มร้องไห้ สักพักญาติเนี่ยไม่ค่อยมีเงิน ญาติไม่ค่อยมีเงิน
อืม
ก็บอกเอาศพ ไปฝากไว้อีกวัดหนึ่งเพราะเดี๋ยวต้องวิ่งไปส่งนิติเวชไงครับก็เอาศพไปฝากไว้วัดหนึ่ง ก็เอาโลงเย็นออกมาไม่ไกลมากไม่ไกลจากโรงพักมาก
อืม
ก็เอาศพลงปุ๊บก็ล้างรถ เอาใส่น้ำมาฉีดหูเลือดไหลผสมน้ำกันมาเลย
อืม
กลิ่นขาวฟุ้งเลย ก็เอาศพเข้าไปไว้ในโรงเย็นฝากวัดไว้ก่อน คืนนั้น พอเสร็จแล้วผมก็กลับมาวัดบ้านผมอะมีพี่ ที่รู้จักเนี่ยเขาบวชวันแรกเขาบอกไม่มีใครมานอนด้วย ไม่มีใครมานอนที่วัดด้วยแล้วโหเลือกกุฏิได้ดีมากเลือกกุฏิอยู่ข้างเมน
สวัสดีครับ
ครับครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับให้คุณครูนิวเล่าแป๊บหนึ่งครับ
ครับผม
ไปเลือกขออยู่กุฏิข้างเมนไม่ได้เลือกหรอกก็คือมันเหลือว่างอยู่กุฏิเดียว
อืม ครับ
เลือกอยู่ข้างเมนแล้วคืนนั้นผมต้องไปนอนด้วยแกเป็นคนกลัวผี
อืม
บวชพระแล้วก็ยังกลัวไอ้ผมก็กลัวกันก็ไปกันไปนอนกัน
อืม
คืนนั้นผมนอนไม่หลับกันก็มานั่งเล่นหน้ากุฏินั่นแหละ
ครับ
ก็ เห็นเงาอยู่หน้าวัดมันมองไปเห็นหน้าวัดเป็นเงา
อืม
เป็นผู้ชายสูงใหญ่
อืม
ผู้ชายตัวสูงใหญ่ชี้หน้ามาชี้มาชี้มือมา บอกว่า พวกมึงออกมา บอกว่าพวกมึงอะออกมามาหากูพวกมึงออกมาเสียงดังเลย
อืม
แต่ไม่เห็นเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรมันเห็นเป็นเงาดำมันไม่เห็นเป็น
ลาง
มันไม่เห็นเป็นตัวเนื้อไม่เห็นหน้าตาแต่รู้ว่าใช่ศพที่เก็บมาแน่ หัวเขาเหมือนเพิ่งโกนหัวมา แล้วตัวสูงใหญ่สูงใหญ่แล้ว ลืมบอกแกซากทั้งตัว
ๆอืม
ซากทั้งตัว ซากมังกรนี่พาดขาไปเลยนะสักเหมือนเป็นนักเลงโตเลยล่ะ ก็มายืนชี้หน้าบอกพวกมึงอะออกมามึงทำอะไรกูไว้ ผมก็กลัวกันตอนแรกผมก็นึกว่าคนแถวนั้น ผมก็ไม่ออกสักพัก ผมมองกับเพื่อนดีๆว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้ว ผมว่าที่เองไปเล่นเขามาแน่เลยเนี่ยไปทำอะไรไม่ดีก็เขามาแน่เลย แล้วผมก็ยกมือไหว้ไปเพราะผมกลัวแต่เพื่อนผมมันก็ไม่สนใจ ผมบอกไปเดี๋ยวกูเข้าไปในกุฏแล้วมันก็นึกว่าเราพูดไร้สาระไม่มีอะไรเงี้ยก็เข้าไปในกุฏ ก็อีกวันหนึ่งก็ต้องไปส่งศพ วันต่อมานะวันต่อมาต้องไปส่งศพผมไม่ได้ไปเพื่อนผมมาไป ไปแล้วก็มีคนขับรถคนหนึ่งเพื่อนผมมันต้องนั่งอยู่หลังศพ นั่งเพราะมันต้องถืออุปกรณ์ถืออะไรเงี้ย
พี่ฟุกกับพี่ปุ๊กนอนแล้วหลับก่อนครับครับพี่ครับพักผ่อนครับพี่ครับ
ครับ
เอาต่อเลยครับ
ก็ไปส่งศพกันอันนี้ผมไม่ได้ไปนะแต่หลังจากเหตุการณ์เขาเล่ามาก็คือ พอไปแล้วอ่ะคนขับรถบอก จะเข้าถึงกรุงเทพนะจะไปนิติเวชเนี่ย
ครับ
มีผู้ชายสูงใหญ่อ่ะเดินตัดหน้ารถ
อืม
รถเสียหลักรถเสียหลักรถมูลนิธินะรถเสียหลัก ชนเกาะกลางคนขับมันไม่เป็นไรแต่ข้างหลังอ่ะ ไอ้เพื่อนผมที่ไปด้วยเสียชีวิต เหมือนฝาหลังมันเปิดศพก็ร่วงไปด้วยคนก็ร่วงคนนะคอหัก แต่ข้างนอกนี่ไม่มีแผลไม่มีอะไรนะ คนคอหักตาย
เพื่อนเพื่อนที่ไปเพื่อนพี่เพื่อนที่ไปจับไอ้นั่นเขาใช่ไหม
ผมว่า น่าจะเกี่ยว ใช่ที่มันทะเลนนะไปจับและนั่นน่ะทำอย่างนั้นนะครับนะเล่นๆเนี่ยคนเลาะชอบใจนะครับ
อืม
ผมก็ มารู้ข่าวอีกวันหนึ่ง เขามาบอกเพื่อนเขามาบอกไอ้เพื่อนผมอะมันเสียแล้วนะให้ไปงานมันด้วยผมก็ไปงาน หลังจากนั้นก็มีคนมาเตือนผมผมไม่รู้จักหรอกเขาก็บอกเดี๋ยวเขาอะ จะมาเอามึงไปด้วย <coughs> ผมก็กลัวผมก็ถามว่ามีวิธีอะไรบ้างเขาก็บอกให้ไปหา มีวัดอยู่วัดหนึ่งนั่นแหละ มีพระเก่งๆเขาทำพิธีได้แบบไม่ให้พวกเจ้ากรรมนายเวรอะไรเงี้ยตามมา ให้ไปตัดต้นกล้วย ตัดต้นกล้วยแล้วก็เปลี่ยนชื่อซะ ชื่อเก่าเราก็เขียนใส่ต้นกล้วยแล้วก็เผาใส่เมรุไปทำพิธีเหมือนจัดงานศพให้ตัวเองเลย แล้วก็เผาใส่เมรุไป ก็ให้ไปผมไปเปลี่ยนชื่อตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว ผมก็เนี่ยทุกวันนี้ผมก็ไม่เจอเขาอีกเลย ก็ยังมีชีวิตมาเล่าให้อยู่ก็เป็นวิทยาทานให้แบบ ใครอย่าไปลองของที่มันมองไม่เห็นเนาะอย่าไปเล่นอย่าไปอะไร
ไม่แล้ว ศพเพิ่งเสียใหม่ๆด้วยอย่าเฮี้ยนเนี่ย
ใช่ครับ
เฮี้ยนเฮี้ยนแล้วก็เป็นในนักเลงเก่าด้วย
เป็นนักเลงครับสักไอ้มังกรนะพันขารอบขา
แล้วก็เลย เออก็ ก็เลยอาฆาตแค้นสูงกว่าคนทั่วไป
ใช่ครับ
เป็นนักเลงอะนักเลงมันเป็นผีก็เป็นผีนักเลงนะ
ใช่
ก็ไปเล่นของจริงๆก็ถือว่าเป็น แหมมันก็เล่นเล่นซะน่ากลัวเลยน่าเกลียดไปหน่อย
ผมว่าแค่เขาหักนิ้วตอนในปั๊มลายนิ้วมือผมก็ว่ามันก็แรงรุนแรงนะแต่ผมไม่รู้ไงว่าเขาทำได้หรือไม่ได้ เนาะ มีน่าจะมีสิทธิ์ทำไหมพี่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
จริงๆถ้าเรื่องนี้มัน แหมมันก็พูดจะไปจริงๆเขามีวิธี เอามือไปแช่น้ำหรือว่าอะไรสักอย่างผมก็น้องผมก็เคยเก็บศพเหมือนกันก็มันเขาเรียก
อืม
มันกำแน่นอ่ะ
มัน
ใช่ไหมมันกำแน่น
งอแบบแข็งเลยเขาให้ผมลองจับผมก็งัดมาไม่ได้เขาหักแป๊บเดียวนิ้วแบบอ่อนหมดเลยครับ
บางทีตำรวจเขาก็เอากระดาษไปสอดนะแล้วก็เปิดนิ้วนิดเดียวแล้วก็ปั๊มไอ้นี่มันคงแบบ
อืม
รีบร้อนแล้วแบบวัยรุ่นด้วยไง
ครับครับ ใช่เลยพี่
จริงๆเอานิ้วเอากระดาษไปสอด แหวกแหวกสักมิลสองมิลแล้วก็ปั๊มได้ผมเคยเห็น
อืม
แต่นี่เขาแบบไอ้วัยรุ่นนะเนอะเขายังว่าวัยรุ่นเฮ้ยหักแม่งเลย แล้วมันจะไปเล่นพิษเล่น
ใช่ใช่หักเหมือนจะโชว์ผมด้วยไงเหมือนจะโชว์ผมด้วยว่าเขา
โจว่าข้าไม่กลัวศพนะอย่างงี้อย่างเงี้ย
อ่าใช่พี่
แล้ววิญญาณยังอยู่ป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนั้นเนี่ยใน7 วัน5 3 วัน5 วัน7 วันอยู่ตรงนั้นแหละมากับเราด้วยแหละอยู่ในรถนั่นแหละ
อืม
อยู่ในรถนั่นแหละ
ดีว่าผมไม่ได้ไปด้วยถ้าผมไปด้วยเขาก็คงเอาทั้งคู่เนี่ยดูแล้วพี่
จะเอาทั้งคู่แหละแต่ทีเนี้ยคงเราแก้เคล็ดไปก่อนแล้วเราก็พ้นจากพื้นที่ตรงนั้นด้วยมั้ง
ใช่พี่ใช่พ้นจากพื้นที่ตรงนั้นไป
เราพ้นที่ พ้นตรงนั้นไอ้คนนั้นมันยัง โจอยู่ไงเพื่อนนะแต่จริงๆก็อาฆาตแค้นพอสมควรแล้ว
อืม
นานเรื่องเนี้ย
ไอผมอะ
นานอะไรเนี่ย
ใจผมอะไปช่วยใจผมอะคิดจะไปช่วยไม่คิดจะไปแบบลบหลู่อะไร
ใจอะ ใจเราใช่ใจเราไปดีไง
พี่ ใช่พี่ผมกราบเขาก้อนนะพี่ขอเขามาเขาก้อนอะไรอย่างงี้ตลอดเลยพี่ก่อนจะทำอะไร
ใช่วิญญาณจะเร็วจะชั่วเราก็ต้องให้เกียรติวิญญาณก่อน
ใช่พี่
เพราะว่าเขาอยู่อีกภพหนึ่งไง เราให้เกียรติเขาหน่อยแต่ถ้าเราไม่ให้เกียรติเขานั่นแหละมันก็เพื่อนอะมันคงไม่ใช่เหตุบังเอิญหรอกเขาคงแบบ คือเพื่อนอาจจะไม่ได้ถึงคราวตายแต่ทีนี้วิญญาณมันไปเอาไง
อืมครับ
วิญญาณมันไปเอาไปด้วย
จบหรือยังครับ
เอาเลยครับคุณโชคนะครับแหม
จบแล้วครับ
เดี๋ยวคุณรอแป๊บหนึ่งนะครับฟังเรื่องเล่าจากคุณโชคครับชื่อเทพเหมือนกันด้วย
ขอบคุณครับ